Welcome to mae yuwaree channel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้แม่ยุวรีสิพาพี่น้องมาเบิ่งแม่ยุวรี หอยปังแม่ยุวรีออกแล้วชุดที่สองจ้ะ สองฮังนี่จ้ะ กำลังออก ว่าหอยแม่ยุเรียนรู้อีหลีเด้พี่น้องเอ้ย ซื้อมาจากตลาด มันตายหมด เหลืออยู่หกหน่วยน่ะ ได้ห้าฮังแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าสองฮังนี้ออกลูก คือตัวใหญ่แท้ พี่น้องมาเรียนรู้ไปนำกันนะ เห็นบ่ เพิ่นออกแล้ว ไอ้นี่เป็นกะละมังอนุบาลแม่ยุ เดี๋ยวสิได้ย้ายเพิ่นออกอยู่ เพราะว่าแม่ยุเอาเพิ่นมาไว้ห้องน้ำ เพราะว่ามันจั่งบ่มีแนวรบกวน ถ้าพี่น้องคิดอยากเลี้ยงนั่น เฮ็ด จะเลียนแบบแม่ยุก็ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าเอามาไว้ในห้องน้ำนี่มันจะบ่มีแนวรบกวน ถ้าพี่น้องเอาไว้ในเฮือนเฮามันมีขี้โกะขี้เกียม มีไอ้หนูเนาะ เพิ่นก็สิกินไข่ กินไอ้นี่ เพิ่นก็สิกินไข่ กินไอ้หอยเฮาเบิด พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ แม่ยุ ไอ้นี่ปล่อยให้เพิ่นลงเองก็ได้จ้ะ แต่ว่าความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของแม่ยุ แม่ยุสิมักมาเบิ่งเพิ่น แล้วสิมาตักออก มาตักเพิ่นออก นี่แม่ยุสิให้เบิ่งชุดแรก เพิ่นออกแล้ว ได้ ยังบ่ทันพออาทิตย์จ้ะ พี่น้อง นี่ ได้บ่พออาทิตย์ แม่ยุสิฟักเพิ่นจั่งซี้จ้ะ เนี่ย หม่องกันแนวรบกวนเพิ่น โอ้ย ตกออกมาข้างนอกเบิดพี่น้อง มันได้ติดมากับไอ้นี่ ติดมากับไอ้แนวกันแมงแม่ยุ เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวแม่ยุสิพาไปเบิ่งบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่น โอ้ย เก็บยากแท้พี่น้องเอ้ย มันหน่วยน้อย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีหกหน่วย ไข่ได้ห้าฮังแล้วค่ะ แม่ยุได้ไข่เพิ่นห้าฮัง เพราะว่าว่าสิไปตลาดว่าสิหามาเพิ่มก็บ่เห็นอีกแล้วจ้ะ เลยมีได้แค่นี้แหละ คอยทะนุถนอมเอา ยุสิพามาเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อาทิตย์หนึ่งแม่ยุสิเปลี่ยนน้ำเพิ่นเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็เลยไข่ให้แม่ยุดีจ้ะ เนี่ย น้ำแม่ยุบ่ได้ใส่หลายเด้ แต่ว่าเฮ็ดให้เป็นแบบธรรมชาติให้มากที่สุด แต่น้อง ได้ยินแต่เสียง แต่บ่เห็นหน่วย เนี่ย เพิ่นอยู่ใต้อันจอบค่ะ เนาะ นี่แหละ ไอ้ซื้อมาจากตลาดมันจะแตกตัวพี่น้อง เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นแผลเพิ่นบ่ ก็ไอ้นี่ เนี่ย นี่มันกำลังสมพันธุ์กัน จะเป็นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง จะอยู่จั่งซี้ ตัวจำศีลก็จำ นะ ตัวนี้ก็จำศีลนี่ ว่าไอ้ไข่ตัวนี้แม่ยุเอาออกเมื่อวานนี่ เพิ่นบ่ได้เน่าเด้พี่น้องนะ สงสัยเพิ่นจำศีลหลายโตอยู่ เพราะว่าเห็นแค่สี่โต เพิ่นลักไข่อีกแล้วบ่ แม่ยุก็บ่ค่อยได้ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ยุสิเอาน้ำเข้าอีก เพราะว่าน้ำเพิ่นแห้ง อันนี้สิเป็นหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ ว้าย น้ำเพิ่นแห้งแล้ว ได้เกือบเดือนหนึ่งแล้วค่ะ นี่จ้ะ หอยเชอรี่อันนี้ เนี่ย นี่เป็นแม่ยุเตรียมไว้เฮ็ดบ่ออนุบาลหอยปังค่ะ แม่ยุก็เลยปล่อยให้น้ำเพิ่นได้ใสแหน่จักหน่อย ให้ผักบุ้งงามจักหน่อย เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งแม่ยุจั่งสิย้ายเพิ่นมาลงนี่จ้ะ นี่เป็นหอยเชอรี่ เดือนกว่าค่ะพี่น้อง เดือนกว่า ตัวได้กินเก่งก็สิตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง แม่ยุว่าสิซาวให้เบิ่งหลายๆ หลายอยู่เด้ หอยแม่ยุ เพิ่นนอนอยู่ก้นบ่อ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ยุก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ยุทำคลิปต่อๆไปแหน่เด้อจ้า คลิปเรียนรู้ สวัสดีค่ะ แม่ยุวรี channel คือเก่าจ้ะ แม่ยุวรีลืมให้พี่น้องเบิ่งบ่อหอยเชอรี่ของแม่ยุ เบิ่งพี่น้อง อันนี้บ่อเพิ่นโตใหญ่แล้วจ้ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้จ้ะ เพราะว่าไอ้นี่เพิ่นใหญ่แน่แล้ว ก็เลยแบ่งมาทางพี้ เดี๋ยวแม่ยุสิตักให้พี่น้องเบิ่ง เอ้า นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ หน่วยใหญ่เด้อพี่น้อง จ้ะ หอยตัวแยกออกมาเพิ่นบ่กินกันแล้วเนาะ ก็เลยแยกออกมาไว้พี้แล้ว บ่อแม่ยุยังบ่ทันได้หลาย ก็เลยเอารวมๆกันไว้ซะก่อน แม่ยุกำลังขยายบ่อเรื่อยๆ สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อแม่ยุเฮ็ดไว้ให้หอยปัง ซุมกำลังออกนี่ล่ะ แม่ยุยังเฮ็ดบ่แล้ว นี่จ้ะ แม่ยุสิเฮ็ดบ่อจั่งซี้ แบบว่าสร้างให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด ก้นขี้ดินออกแล้ว แม่ยุก็ก้นเอาขี้ดินเข้าคือเก่าจ้ะ นี่แหละความลึกของเพิ่นก็ได้ สิเอาดินเข้าปลูก ปลูกผักพาย ปลูกผักบุ้งให้เพิ่น สร้างธรรมชาติให้เพิ่นจ้ะ เบิ่งกอหน่อไม้ เบิ่งกอหน่อไม้แม่ยุนำเนาะพี่น้อง กอหน่อไม้แม่ยุกัน แม่ พี่น้องสะออนนำแม่ยุบ่ หลายหลายพี่น้องเบิ่ง แม่ยุได้ขายอยู่ตลอดเลยจ้ะ วันนี้ว่าสิอัดไว้ให้ลูก ส่งลงไปให้ลูก ลูกไปทำงานจ้ะ กำลังขึ้นใหม่ก็เต็มอยู่จ้ะ จ้ะ ขึ้นใหม่ก็จุกุจิกิจ้ะ ตัวนี้เป็นบ่อกบ พี่น้องเห็นบ่ มันบ่อนยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ ยังเป็นตัวอ่อนลูกอ๊อดอยู่จ้ะ บ่อใหม่ มีแต่เฮ็ดให้เพิ่นใหม่เบิด เพราะว่ามัน ที่แรกแม่ยุมีบ่อเดียวเนาะ บาดนี้แม่ยุมาเลี้ยงแล้ว แม่ยุก็ขยายพันธุ์มันค่ะ